นี่ว่าจะกลับบ้านก็ยังไม่ได้กลับนะคะ ก็ปั่นจักรยานมาต่อแม่บอกว่าอย่าเพิ่งกลับมาดูนะคะ ว่ามาม่าเห็นอะไร เห็นอย่างแม่
สวัสดีพี่น้อง มื้อนี้ยายติ๋วสิมาเก็บผักพี่น้องผู้ใดอยากนะเข้ามานำเล่าเด้อเบิ่งให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งในนี่ลูกเบิ่งใกล้ๆเด้อ
มาม่าผักอะไรเหรอ
อัน หญ้าหางม้าแม่พี่น้องนี่ล่ะเขาจะเอาไปลวกแซ่บๆมื้อนี้ยายติ๋วสิเก็บ
มันบ่แห้งหรอติแม่
แห้งจังได
ไหนเบิ่งดู
สดๆอยู่นี่แม่นี่แม่นี่แม่
เอาเขาเรียกว่าสดเหรอ
จ้า
สำหรับว่าแห้งแล้วนะ
ถ่ายใกล้ๆถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งถ่ายดูนี่
นี่นะคะ ปั่นจักรยานมาเจอผักอะไรนะมามิ
หญ้าหางม้า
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 แม่เพิ่นได้สิเก็บไปลวก
คนปั่นจักรยานมาก็ดูหมามี
เอาเบิ่งก็อยากเบิ่งก็เบิ่ง
แม่นี่เฮ็ดหยังน้อ แม่สิเขาไปกินกับอิหยังไปลวกกิน
ลวกกินกับป่นกับแจ่วนี่แหล้ว
เหรอ เต็มเลยนะคะนี่ดูโอ้
ถ่ายต่ำๆให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งนะงามงาม
เต็มเลยนะคะนี่ นี่ ก็เต็มเลยนะคะ ทางนู้นก็มีอีกนะคะนี่เต็มเลย อันนี้เป็นทางปั่นจักรยานนะคะเนี่ย นี่ มันก็เป็นแม่น้ำ เดี๋ยว ไปเก็บช่วยหม่าม้าก่อนนะคะ ว่าจะได้เยอะขนาดไหน เดี๋ยวจะให้พี่น้องดูนะคะ รอแป๊บเดียวค่ะ เจอกันค่ะ นี่นะคะจะมาถ่ายให้พี่น้องดูนะคะหญ้าอะไรนะหม่ามะ หญ้าหางม้านี่นะคะว่ามันมีเยอะขนาดไหน
เอาไปลวกหวานอร่อย
หม่าม้าบอกว่าเอาไปลวกกินอร่อยนะคะ ลวกหวานอะไรมีเต็มเลย อันนี้ทางปั่นจักรยานนะคะนี่ ไปพี่น้องดูนะคะ นี่เต็มเลยสำหรับ นึกว่าแบบว่ามัน แก่แล้วแต่หม่าม้าบอกว่าไม่ใช่ค่ะ มันเป็นอย่างนี้เฉยๆ นี่ เต็มเลย ทางปั่นจักรยานเขาก็ปั่นมานะคะ เต็มเลย นี่นะคะ มาม่าได้เยอะขนาดไหนแล้วคะ
นี่ได้ซ้ำนี่แม่ก็บ่เอาหลายลูกนี่
ไหนเบิ่งดู
ย่ำไปแล้วเขาก็เด็ดอันโตจังสีมันออกนี่
ไหน
เอาออกแล้วบัดนี้เราก็ล้างลวกเลยแซ่บ
มันเป็นรสชาติจั่งใดหม่าม้า
มันก็เป็นคือผักก็เป็นกะบ่ขมกะลวกผักนี่ล่ะนี่ล่ะยายติ๋วก็สิเอาไปตืมกันหลายๆอย่างพี่น้องแล้วก็ได้ส่ำนี้ล่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งเราแล้วอย่าลืมกดติดตามนะพี่น้องค่ะผู้ใดอยากก็มาเอาไปกินแค่นี้ล่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ